สวัสดีครับ มาพบมาพ้อกับเซลล์อาร์ตคูโบต้าราษีไศลครับ มื้อนี้มาทางตาลสุม มาหาทางน้าบุญมีนะครับ นี่เพิ่นกำลังแต่งโต <laughs> เป็น L34 คือเก่านะครับ 34 เจ้าของรถเพิ่นมาหล่อคือเก่า <laughs> เป็น 34
ไอ้เมื่อยแต่เรียนอยู่คน 70 กว่าน่ะเมื่อย
ตัวแรกนะครับ ตัวแรก ตัวแรก เอ้ย รถคล้ายๆ รถอยู่ร้านเฮาวะ ชุดใบมีด ชุดใบมีด
น้ำซีซีใหม่
น่าจะเป็น
สยามขายแห้งอยู่เลย
แม่น
คือนั่นน่ะ
ของสี เรียกว่าป้ายสิริพงษ์นะครับ ป้ายสิริพงษ์ เป็น 34 แรงนะครับ ผานนี่น่าจะเป็นของ LCR บ่ คล้ายๆ LCR แต่ว่าบ่แม่นครับ เออ LCS แม่นอีหลี โอ้ บ่แม่นเว้ย คล้ายๆ นะครับ ของ LCS ของร้านตั้งแต่สมัยเก่าๆ นะครับ ตัวนี้โรตารี่นี่น่าจะบ่แม่นของมันละล่ะ น่าจะเป็นของยี่ห้ออื่นนะครับ
มันเป็นใบเกี่ยว ใบเก่าเป็นใบเกี่ยว
จะเป็นรุ่นแรกๆ นะครับ รุ่นแรกๆ เดี๋ยวมึง ฟังมึง สตาร์ทให้อาจารย์ตุ้ยเพิ่นลองมึง เดี๋ยวค่อยคุยราคากันครับ รถเพิ่นมาจากบุรีรัมย์นะครับ รถบ่มีเล่มนะครับ รถบ่มีเล่ม ฟังเสียงเครื่องมึงครับ ไอ ออกแล้วครับ เครื่องก็สิรวมแน่ล่ะ แต่ว่า รถเคยยกเครื่อง
เปลี่ยนฝาสูบมาไหม
อาจจะเปลี่ยนฝาสูบใหม่
เป็นของ
รถ รุ่นนี้กับประมาณเกือบ30 ปีได้ล่ะครับ30 ปีน่าจะได้ อุปกรณ์ผาน ก็ถือว่าพอใช้ได้ครับใช้ได้อยู่ นะครับผานเพิ่น เอากะ รอเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับราคาสิได้กันส่ำไหน สู้ได้ส่ำใดกะ ซอยกันไปครับ ให้อาจารย์ตุ้ยเพิ่น ทำการทดลอง นะครับ ถ้ารุ่นนี้ก็ไถนาก็คือสิไปบ่ได้ล่ะครับผมว่า ก็คือกันเนาะเอาไปใส่หว่านปุ๋ย พ่นยาดีกว่า นะครับ ตัวนี้ แต่ว่า ตาเพิ่นก็70 กว่า นะครับ70 กว่า ก็เมือง เฟซ นะครับเรื่อง YouTube เลยโทรหากันนะครับ อาจจะเอา40แรงมาใส่ นะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับเพราะว่ารถมันก็รุ่นแรกเนาะ รุ่นแรกก็ถือว่าใส่งานก็คุ้มเติบ รถรุ่นนี้เงินสดนี่ถ้าเซลล์อาจจำบ่ผิด น่าจะอยู่อุปกรณ์ครบชุดน่าจะอยู่ประมาณ 360,000ได้ครับพี่น้อง สมัยนั้น ก็ถือว่าเป็นรุ่นขายดีอีกรุ่นหนึ่งแหละตั้งแต่สมัยเป็นบ่าวพู้นเนาะ ก็ควรแน่ เป็นธรรมดา ไล่ยุ่งได้เลย <laughs> คนไล่ยุ่งได้เลย รู้สึกว่าพวงมาลัยก็หนัก เอานะครับ เดี๋ยวค่อยคุยราคากันอีกเทื่อหนึ่งนะครับ แต่กันส่ำใดก็ค่อยว่า เดี๋ยวให้อาจารย์ตุ้ยเพิ่นทดลองมึงนะครับ ของรถเพิ่นเอาสำหรับคลิปนี้คงจะฝากไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่ นะครับของเซลล์อาร์ตคูโบต้าราษีไศลเราเจริญ นะครับ หรือว่าสนใจก็โทรเข้ามาเบอร์เก่าเบอร์เดิมครับ 0807390204 นะครับคลิปนี้เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ เดี๋ยวให้เพิ่น ทดลองก่อนนะครับ สวัสดี ครับ